สวัสดีครับผมพบกับรายการสาระเร็ว EP 88 นะครับกระผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ครับมาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันพฤหัสแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีในเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยวันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับปะผมบอกเลยว่า <laughs> สุดยอด สุดยอดมะพร้าวยอดแก้วเฮ้ ผู้คิดค้นสายฉีดก้นครับนี่ไม่ใช่แค่ในไทยจริงหรอแล้วก็คือหมายคำถามนะครับสายฉีดชำระนะครับวงเล็บสายฉีดก้นนะครับมีใช้แค่ในไทยจริงหรือนะครับแล้วใครเป็นผู้ผลิตคิดค้นคนแรกนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับสายชำระฉีดไม่ได้มีแค่ในไทยครับใช้กันแพร่หลายในหลายประเทศครับโดยมีต้นกำเนิดวัฒนธรรมมาจากมุสลิมครับที่เน้นความสะอาดหลังขับถ่ายนะครับไทยเริ่มใช้ครั้งแรกในพาณิชย์นะครับตั้งแต่ปี 2515 โดยบริษัทแฮงนะครับ HANG นะครับทำให้กลายเป็นของใช้ประจำบ้านต่างจากยุโรปครับที่นิยมใช้ บีเด นะครับหรือ บีเต นะครับซึ่งมีจุดประสงค์เดียวกันแต่การใช้งานต่างกันนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อข่าวเต็มว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อเรื่องราวนี้ครับสายฉีดชำระไม่ได้มีแค่ในไทยครับแต่ใช้แพร่หลายกันในหลายประเทศนะครับโดยมีต้นกำเนิดวัฒนธรรมมาจากมุสลิมนะครับโดยที่เน้นความสะอาดหลังจากการขับถ่ายนะครับในไทยครับเริ่มใช้ในเชิงพาณิชย์ครับหรือว่าขายครั้งแรกในปี 2515 นะครับโดยบริษัท HANG นะครับทำให้เป็นของใช้ประจำบ้านครับต่างจากยุโรปครับที่นิยมใช้ บีเด นะครับซึ่งมีจุดประสงค์เดียวกันแต่ใช้งานต่างกันนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่า เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มนะครับสายฉีดชำระนะครับหรือว่าสายฉีดก้นนะครับมีใช้แค่ในไทยจริงหรอนะครับแล้วใครเป็นผู้คิดค้นคนแรกนะครับโอ้โหอยากรู้จังเลยเพราะผมชอบมากเลยนะครับนี่เอาละครับแล้วในเรื่องนี้นะครับสายฉีดชำระนะครับหรือใครหลายคนเรียกติดตลกหรือติดปากกันว่าสายฉีดก้นนะครับและไม่ได้เป็นสิ่งประดิษฐ์เฉพาะในประเทศไทยนะครับและบอกตรงๆเลยว่ายังใช้กันแพร่หลายในหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและตะวันออกกลางนะครับเช่นอินเดียศรีลังกาเวียดนามฟิลิปปินส์กัมพูชาจีนรวมถึงบางประเทศในแอฟริกาเหนือครับและที่น่าสนใจกว่าก็คือนะครับต้นกำเนิดของอุปกรณ์ชำระล้างชิ้นนี้ครับมีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของชาวมุสลิมนะครับซึ่งเน้นทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำหลังจากการทำอะไรบางอย่างหรือการขับถ่ายเช่นเดียวกันนะครับ โอ้สุดยอดเลย และในเรื่องราวนี้ครับแนวคิดเรื่องการใช้น้ำเพื่อการชำระล้างนะครับหลังจากการขับถ่ายครับมีรากฐานจากหลักคำสอนของศาสนาอิสลามนะครับที่เน้นเรื่องความสะอาดและความบริสุทธิ์ของร่างกายนะครับโดยชาวมุสลิมเอเชียกลางและอินเดียครับจึงคิดค้นอุปกรณ์ที่เรียกว่าชัสทับนะครับหรือสายฉีดน้ำนะครับเพื่อใช้ในงานประชิดประจำวันนะครับซึ่งเหมาะกับภูมิภาคอากาศร้อนนะครับและลักษณะการแต่งกายของพวกเขาด้วยนะครับโอ้โหคิดตามต้องขออภัยครับถ้าอ่านมีความติดขัดหรือมีความไม่ราบรื่นผมจะปรับปรุงให้มากขึ้นนะครับและในเรื่องราวนี้ครับในขณะที่ฝั่งยุโรปนะครับโดยเฉพาะฝรั่งเศสครับตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 นะครับเริ่มใช้สุขภัณฑ์ที่เรียกว่า บีเดนะครับซึ่งเป็นอ่างสำหรับล้างก้นหลังขับถ่ายเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าที่ใช้งานจะแตกต่างจากสายชำระนะครับแต่ก็มีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือการรักษาความสะอาดหลังจากการเข้าห้องน้ำนะครับอ๋อ และเป็นสิ่งที่น่าสงสัยกันใช่ไหมครับว่าสายฉีดชำระในไทยล่ะใครเป็นคนคิดนะครับแม้สายฉีดชำระจะไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ที่ไทยคิดค้นขึ้นเป็นคนแรกนะครับแต่ประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาและทำให้สายฉีดนี้กลายเป็นสิ่งของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับและใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยนะครับโดยเริ่มต้นนะครับปีพุทธศักราชนะครับ2515นะครับจากการผลิตของห้างหุ้นส่วนจำกัดณรงค์โลหะกิจนะครับปัจจุบันคือแบรนด์ HANG นะครับโดยคุณณรงค์นะครับกูลมงคลรัตน์นะครับโอ้โหเป็นผู้บุกเบิกตลาดนะครับสายฉีดชำระในเชิงพาณิชย์นะครับ สุดยอดครับชื่นชอบมากและหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับสายฉีดชำระก็กลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในห้องน้ำไทยนะครับและยังได้รับเสียงชื่นชมจากชาวต่างชาติที่มาเยือนไทยเป็นจำนวนมากครับว่าสิ่งประดิษฐ์นี้สะดวกและช่วยรักษาความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยมและยอดเยี่ยมนะครับและเรื่องราวนี้ครับผมเชื่อว่านะครับมีใครหลายคนสงสัยว่าสายฉีดชำระกับ บีเดต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับทั้งสายฉีดชำระและ บีเดครับมีเป้าหมายเดียวกันคือทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำหลังขับถ่ายครับแต่แตกต่างกันในรูปแบบการใช้งานนะครับโดยมีดังนี้นะครับ โดยสายฉีดชำระนะครับใช้งานโดยติดตั้งกับผนังห้องน้ำก็คือติดไว้ตามผนังครับราคาถูกและเหมาะกับพื้นที่ที่จำกัดนะครับส่วนอันถัดมานะครับ บีเดครับเป็นสุขภัณฑ์ที่แยกต่างหากนะครับต้องมีพื้นที่และงบประมาณที่มากขึ้นครับและมักพบในยุโรปนะครับ เป็นยังไงอยากเห็นภาพเลยเดี๋ยวไปเสิร์ชกันและในเรื่องราวนี้ครับความแตกต่างกันนี้ครับสะท้อนถึงวัฒนธรรมความเชื่อของแต่ละพื้นที่ครับเช่นชาวมุสลิมครับใช้สายฉีดเพื่อรักษาความบริสุทธิ์และตามหลักศาสนาครับส่วนยุโรปครับใช้บีเดเพื่อสุขภาพอนามัยส่วนบุคคลนะครับ และเรื่องราวนี้สรุปได้ว่านะครับสายฉีดชำระนะครับไม่ได้มีใช้เฉพาะในไทยครับและไม่ใช่สิ่งที่ไทยเป็นผู้คิดค้นเป็นคนแรกนะครับแต่ ประเทศไทยครับเป็นประเทศแรกที่ต้องพัฒนาอุปกรณ์นี้จนกลายเป็นของใช้จำเป็นในครัวเรือนนะครับก็คือไทยเป็นเขาเรียกว่าต่อยอดแล้วกันนะครับและได้รับความนิยมแพร่หลายครับนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสายฉีดชำระที่มาจากวัฒนธรรมชาวมุสลิมในเอเชียกลางและอินเดียนะครับส่วนในยุโรปครับมีการพัฒนาอุปกรณ์เพื่อวัตถุประสงค์เดียวกันครับคือชะล้างหลังการขับถ่ายแต่รูปแบบอาจจะแตกต่างกันและอาจจะไม่เหมือนกันมากนะครับแต่สุดท้ายเป้าหมายหรือปลายทางเหมือนกันครับ โอ้โห คำตอบนี้ไม่ใช่หนึ่งนะครับเฉลยคณิตประถมครับนักเรียนคิดผิดครับผู้ปกครองก็พลาดนะครับโจทย์แรกประถมนะครับ6หาร6หาร6หาร6เท่ากับอะไรครับคุณหมายคำถามนะครับจุดประเด็นถกเถียงครับผู้ปกครองก็เข้าใจผิดเพราะคิดว่าคำตอบหนึ่งครับแต่กลับผิดพลาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับโจทย์คณิตศาสตร์ครับระดับประถมต้นนะครับ6หาร6หาร6หาร6เท่ากับเท่าไหร่นะครับกลายเป็นประเด็นร้อนในจีนนะครับหลังจากแม่ช่วยลูกทำการบ้านและตอบคำถามว่า1นะครับโดยในความเข้าใจว่าเป็นการคิดแบบต่อเนื่องนะครับแต่ครูครับดันให้ผิดนะครับเพราะตามหลักคณิตศาสตร์ครับต้องคำนวณจากซ้ายไปขวาแบบไม่มีวงเล็บครับทำให้คำตอบที่ถูกต้องคือ1ส่วนนะครับ36ครับซึ่งไม่ใช่1ครับครูชี้ครับจุดประสงค์ไม่ใช่การหาแค่คำตอบที่ถูกต้องนะครับแต่เน้นฝึกคิดให้มีลำดับและรอบคอบซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ระยะยาวครับในขณะเดียวกันครับนักศึกษาก็เตือนว่านะครับผู้ใหญ่ไม่ควรมองข้ามโจทย์ได้ง่ายเพราะมักแฝงกับดักทางความคิดไว้ฝึกวิเคราะห์อย่างรอบคอบนะครับ และเรื่องราวนี้ครับโจทย์เลขประถมนะครับ6หาร6หาร6หาร6เท่ากับอะไรครับเป็นเครื่องหมายคำถามจุดประเด็นถกเถียงนะครับผู้ปกครองเข้าใจผิดคิดคำตอบว่า1ครับแต่กลับผิดพลาดนะครับและเรื่องราวนี้ครับกลายเป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาบนโซเชียลมีเดียของจีนนะครับเมื่อผู้ปกครองรายหนึ่งแชร์ประสบการณ์ทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์กับลูกสาวประถมต้นนะครับและเกิดข้อถกเถียงอย่างจริงจังจากโจทย์เลขที่ดูเหมือนจะง่ายครับแต่กลับมีรายละเอียดที่หลายคนมองข้ามนะครับโอ้โหและในเรื่องราวนี้ครับโจทย์เลขมีเพียงแค่ตัวเลขและเครื่องหมายคณิตศาสตร์ง่ายๆครับคือ6ครับแล้วก็ตัวเลขหาร6นะครับแล้วก็หาร6แล้วก็หาร6ครับซึ่งคุณแม่ของเด็กครับคนนี้ตีความว่าเป็นการหารแบบต่อเนื่องครับเธอจึงแนะให้ลูกเขียนคำตอบว่า1ลงในสมุดการบ้านโดยมีวิธีคิดก็คือนะครับ บรรทัดแรกครับ6หาร6เท่ากับ1นะครับและ บรรทัดที่2ครับ1หาร6เท่ากับ1ครับและบรรทัดที่3ครับ1หาร6ก็เท่ากับ1ครับ อ๋อฮะและอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเด็กหญิงคนนี้ครับนำการบ้านไปส่งครูในวันถัดมานะครับกลับถูกคุณครูตำหนิว่านะครับหนูประมาทเกินไปนะพร้อมกับให้กากบาทลงในสมุดนะครับและทำให้เธอพลาดคะแนนในข้อนี้ไปนะครับและเมื่อผู้เป็นแม่รู้เรื่องครับจึงรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เข้าใจว่าเหตุใดคำตอบ1จึงผิดนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับคุณแม่ตัดสินใจติดต่อไปสอบถามยังคุณครูเพื่อหาคำชี้แจงนะครับและจึงได้รู้คำตอบของโจทย์นี้ก็คือนะครับ1หาร6ครับเท่ากับ1ส่วน6นะครับและต่อด้วย1ส่วน6หารด้วย6ครับเท่ากับ1ส่วนนะครับ36นะครับไม่ใช่ที่1ตามที่เข้าใจนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจฮะเลยอ่านต่อนะครับและในเรื่องราวนี้คุณแม่ยังต่อด้วยนะครับว่าเมื่อคุณแม่ติดต่อสอบถามไปยังคุณครูเพื่อขอคำตอบชี้แจงครับจึงได้คำตอบของโจทย์ที่ถูกต้องคือ1หาร6หาร6เท่ากับ1ส่วน6ซึ่งแตกต่างจากคำตอบ1อย่างสิ้นเชิงนะครับและการดูการหารนี้ครับเหมือนจะง่ายมากนะครับแต่ถ้าไม่มีวงเล็บกำกับนักเรียนต้องคำนวณจากซ้ายไปขวาตามลำดับของโจทย์นะครับ ก็ใช่เนาะ และจากเรื่องราวนี้ครับคุณครูยังได้อธิบายเพิ่มเติมไปว่านะครับในชั้นเรียนนะครับได้ให้นักเรียน2คนขึ้นกระดานแก้โจทย์เดียวกันนะครับแต่ใช้วิธีต่างกันครับและชี้ให้เห็นว่าวิธีที่ถูกต้องครับต้องทำจากซ้ายไปขวาตามหลักคณิตศาสตร์พื้นฐานสำหรับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่ไม่มีวงเล็บลำดับไว้ครับและได้คำตอบดังล่างนี้นะครับ และในเรื่องราวนี้ครับดังนั้นครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดของโจทย์นี้จึงไม่ใช่1ครับอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่คือ1ส่วน36นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่านะครับการคำนวณอย่างมีลำดับขั้นตอนครับและการเข้าใจหลักพื้นฐานของคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับมากกว่าคำตอบอีกนะครับ และเรื่องราวนี้ยังบอกอีกว่านะครับครูยังเน้นย้ำเพิ่มเติมครับจุดประสงค์ของการเรียนในชั้นระดับประถมไม่ใช่การหาคำตอบที่ถูกต้องครับแต่ต้องพัฒนานิสัยการเรียนรู้ที่ดีนะครับและการฝึกฝนการคิดอย่างเป็นระบบครับหากเด็กรีบร้อนทำแบบฝึกหัดโดยไม่วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนจะมีแนวโน้มทำผิดบ่อยและส่งผลเสียต่อการสร้างพื้นฐานความรู้ในระยะยาวนะครับ <laughs> สอนในไทยมั้งเนี่ยไหม <laughs> อยากเรียนรู้จังเลยแบบนี้และเหตุการณ์นี้ครับสะท้อนให้เห็นว่านะครับแม้จะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ระดับประถมต้นนะครับแต่ก็ยังแฝงด้วยหลักคิดที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับและจุดประสงค์ของหลักของโจทย์นี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่การหาคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นครับแต่เป็นเพื่อวัดความเข้าใจในการวิเคราะห์กระบวนการคิดและทักษะที่ทำตามลำดับอย่างเป็นระบบได้นะครับโหโหดมากครับ และในเรื่องราวนี้ครับนักการศึกษาชี้ว่านะครับผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยครับมักรีบสรุปว่าโจทย์ในระดับประถมนี้ง่ายเกินไปจนมองข้ามกับดักที่คนออกข้อสอบเขาวางไว้นะครับเพื่อฝึกให้เด็กตั้งใจใส่ใจในรายละเอียดครับและมีนิสัยทำงานอย่างรอบคอบนะครับโอ้โห เรียบร้อยฮะ และทั้งหมดทั้งมวลนะครับโจทย์เลขนะครับ6หาร6หาร6หาร6ครับเท่ากับอะไรเอ่ยครับจึงกลายเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาเล็กๆครับที่ตอกย้ำครับความเข้าใจในหลักการพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการจดจำคำตอบนะครับผู้ปกครองจึงควรใช้โอกาสนี้ครับในการสอนลูกอย่างใจเย็นและปลูกฝังความคิดที่ถูกต้องนะครับเพื่อวางรากฐานที่สำคัญและแข็งแรงให้กับการเรียนในอนาคตนะครับบอกตรงเลยว่าสอนครั้งเดียวสอนยันผู้ปกครองนะครับอย่างชอบเลยว่ะ ไปเรื่องอะไรมากครับกับ EP นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากฮะ พิกกู